สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ วันนี้มาดูวิธีแก้เครื่องอาการเปิดไม่ติดนะครับซ่อมเมนบอร์ดของตัว Macbook Pro 13 นิ้วนะครับ ปี 2015 โมเดลเครื่อง A1502 นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัว เครื่อง macbook West Catalina นะครับ เป็นตัว 13 นิ้วปี 2015 นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุด
เซล
วิธีแก้จุดที่เสียกันเลยดีกว่านะครับ
อ๋อซาวจะเป็น CPU
อันนี้เป็นตัว board view นะครับ
ทาง
board view ของเครื่องรุ่นนี้เนาะ
ได้
ก็จะมีตัว
มันต้องเปิด
อุปกรณ์มากมายนะครับอยู่ในนี้
วางภาพอ่ะ ที่ไม่วางค้างเลย
อันนี้จะเป็น CPU นะครับ อันนี้เป็นแรม แบตเตอรี่นะครับ
จุย ผมเอาไว้
ก็เสียบเช็คกระแสไปแล้วตัวนี้ไม่ขึ้นกระแสอะไรเลยนะครับ ก็เลยทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมาไปเจอ จุดที่มันเสียหายอยู่นะครับ ประมาณ 3 จุด
ไม่เยอะนี่ไง
3 จุดนะครับผม
เออแกะไฟล์มา
ไฟ 5 โวลต์ไม่ออกนะครับ ผมมาเจอจุดตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆตัว U7200 นะครับ เป็นชิปตัว vCore CPU ตรงนี้เป็น ถ้าดูจากทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นชุด CPU นะครับ vCore ตรงนี้ จะมีตัวอุปกรณ์ที่เสียหายเนี่ยทั้งแถบตรงนี้เลยนะครับ ทั้ง 4 ตัวตรงนี้ ที่เป็นตัว R นะครับ R ตัวชุด PPV in นะครับ S0 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี R อยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ ตัว C กรองกระแสเนี่ยอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น ชุด V ทั้ง 2 ตัวเลย ฝั่งหนึ่งจะใช้ ไฟ 18 โวลต์นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ เป็นชุด V in กับ VDD นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์มัน เหมือนโดนคราบน้ำมานะครับทำให้ ตัวขาตะกั่วตรงนี้เนี่ยหายไปเกือบหมดเลยนะครับ เหลือแค่ ตัวละขาเท่านั้นเอง ก็ต้องมีการต่อลายนะครับ ต่อลาย ทำสะพานไฟนะครับ ให้ไฟเนี่ยมันไหลผ่านเข้าไปที่ตัว IC ตัว U7002 ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ 1 จุดนะครับ ที่ทำการแก้ไป แล้วก็จะมี ด้านล่างตรงนี้ 1 จุดนะครับ เป็น ของชุดIC Charge นะครับ U7001 U7001 ตรงนี้ก็ เปลี่ยนตัว C นะครับ ตรงนี้ C7120 นะครับ แล้วก็ 7122 7186 นะครับ ตรงนี้เป็นตัว R นะฮะ ชุดชาร์จ A gate นะครับ แล้วก็ Charger CSI นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นในส่วนของตัวระบบการชาร์จนะครับ เรื่องไฟเขียวส้มนะครับ แล้วก็ไฟ ที่จะเข้าไปเลี้ยงตัวเครื่องนะครับ ไฟ 12 โวลต์ที่จะเข้าไปเลี้ยงตัวเครื่องก็ออกจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ จุดต่อมานะครับจะเป็น จุดลายไฟของตัว 5 โวลต์ 3 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 3 โวลต์เป็นตัว U7501 นะครับ จุดที่มีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นตัว R7536 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น R0 โอห์มนะครับ ตรงนี้ก็มีอาการยืดนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนเอา R0 โอห์มเนี่ยมาใส่ ในตำแหน่งเดิมนะครับ จุดสังเกตที่มันเกิดความเสียหายก็ มันจะมีคราบน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ หลักๆก็จะแก้อยู่ประมาณนี้นะครับ3จุดด้วยกันนะครับ ก็ทำการทำความสะอาดเคลียร์คราบน้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวอุปกรณ์ที่ เสียหายออกนะครับ มีกลุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มของตัว3โวลต์5โวลต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กลุ่มของ IC Charge นะครับ ตรงทางด้านนี้ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาเปิดติดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ที่หนึ่งเฟรมไหมพี่
ก็เดี๋ยวจะหลุด
เดี๋ยวเรามาลองเช็ค ตัวเครื่องคร่าวๆดูดีกว่านะ เดี๋ยวจะเปิดตัว Wi-Fi นะครับ เราก็ไปเช็ค ภายในกันดีกว่า
มาส่งของยัง ใครว่าออกเต็ม
เฟรม
อ๋อไอ อะไรนะจ่ายตังค์เลยได้เลยถึงโอนจ่ายพี่โอนเท่าไหร่
เสียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเทสตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็กดได้ทุกปุ่มนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ สำหรับวิธีการแก้ไขก็จะประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ที่เสียหายจากคราบน้ำนะครับ จากที่โดนน้ำทำให้อุปกรณ์ ช็อตนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่อง โดนน้ำนะครับ เปิดไม่ติดอยากจะส่งซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งซ่อมกับทางร้าน Smile IT Service ได้นะครับทางร้านก็จะมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ ทาง LINE นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ